ชีวิตในฟาร์ม เป็นชีวิตที่สงบ เป็นชีวิตที่มีความสุขและเงียบง่าย ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับธรรมชาติ อยู่ร่วมกับเหล่าสัตว์พวกนี้ มีความสุขแบบเงียบๆ แต่เป็นความสุขที่หลายๆคนดิ้นรนไขว่คว้า รวมทั้งป้าอ้อยด้วย โชคดีเหลือเกิน สิ่งที่เราอยากเป็น สิ่งที่เราอยากเห็น เราได้เห็น เราได้เป็น มันเป็นความสุขที่ไม่สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ ในแต่ละวันอาจจะเป็นช่วงเช้า ช่วงบ่าย ช่วงเย็น เราจะได้เห็นน้องวัวเหล่านี้ พากันเดินมาที่หลังบ้าน มาและเล็มกินหญ้า รวมทั้งมาส่งสายตาให้เราได้ทักทายกัน วันนี้พอเดินเข้าไปหา ก็พากันเดินหนี อยากอยู่ใกล้ๆ อยากสัมผัสพวกเธอนะขณะนี้เป็นฤดูฟอล คือใบไม้ร่วง อีกหน่อยต้นหญ้าสีเขียวก็จะกลายเป็นสีน้ำตาล แล้วหิมะก็จะเริ่มมา อากาศเริ่มหนาวเย็น ฤดูกาลต่างๆหมุนเวียนไปเรื่อยๆ เมื่อหิมะหมดไป ฤดูใหม่ก็เข้ามา นั่นคือสปริง ต้นไม้ต่างๆ เริ่มกลับมาผลิดอกผลิยอดออกใบ เพื่อให้พวกเธอได้ชื่นชม ให้พวกเธอได้กินอิ่มหนำสำราญ ช่วงนี้พวกเธอยังได้กินหญ้าที่เขียวงามอยู่ คงจะอร่อยไม่น้อยเลย สวัสดี มาทักทายกันหน่อย อย่าเพิ่งรีบไปไหน ดูสิ พากันวิ่งหนีเลย แฮมมี่ก็ตามทุกที่ทุกทาง มองเห็นน้องวัว ถ้าเข้าไปใกล้ๆ แฮมมี่จะไปกั้นตรงกลาง ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ที่แฮมมี่ทำอย่างนั้น เดี๋ยวพอหิมะลง พวกเธอก็จะได้ยินได้กินแต่หญ้าแห้ง หญ้าแห้งที่เป็นม้วนๆนั่นแหละ ที่ชาวฟาร์มเขาทำไว้เพื่อเอาไว้ให้บรรดาสัตว์ในฟาร์มได้ใช้กินในช่วงที่หิมะมาแล้วต้นหญ้าในฟาร์มก็ตายลงหมดนั่นเอง ถึงแม้จะได้เห็นแต่สิ่งเหล่านี้เวียนไปเวียนมาทุกวัน แต่ก็บอกเลยว่ามันเป็นความสุขเหลือล้นจริงๆ ที่วันของฉันเต็มไปด้วยพวกเธอเนี่ยแหละ